สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ คลิปนี้เปิดไพ่ทายดวงความรัก เน้นเฉพาะความรักแน่นๆ จุกๆ เต็มๆ กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ชาวราศีพิจิกก็ดูได้ ลัคนาพิจิกก็ดูได้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าใครที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย คนราศีพิจิกทั้งคนที่มีแฟนแล้ว คนที่โสด แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามารถติดตามรับฟังและรับชมคลิปนี้ได้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กันนะจ๊ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์สำหรับดวงความรัก ราคาเริ่มต้น สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ เพียงแค่ท่านทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ชื่อภาษาไทยตรงตัว ทักข้อความมานะคะ โอนเงินแล้วก็ส่งสลิป จากนั้นพิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย ส้มมะจะทยอยตอบให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ แล้วในเดือนนี้เดือนวิสาขบูชาวันเพ็ญเดือนหก จะมีสุ อ่า จะมีจันทรุปราคาหรือเหตุการณ์พระจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์แบบเต็มดวงนั่นเอง ส้มมะก็จะทำพิธีบูชา อ่า จุดเทียนบูชาดวงชะตานะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเสริมดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพ เรียกว่า ให้ผลครอบจักรยาน อ่า จักรวาลนะคะ <laughs> ทุกๆด้านกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสนใจอยากจะจุดเทียนบูชาดวงชะตาแสงสว่างเนี่ย จะช่วยเรื่องพระราหูอมจันทร์ได้ดีมาก ก็สนใจทักแชทมาได้นะคะ ดวงสำหรับความรักของคนราศีพิจิก จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าฝืน อะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าฝืน เพราะว่าสำหรับคนมีคู่ไพ่แปดถ้วยหมายถึงสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เลิศเลอเพอร์เฟกต์มาก มันอาจจะดีพร้อมและตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคน แต่มันไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณ คนคนนี้อาจจะดีเลิศประเสริฐศรีสวยหล่อได้ดั่งใจทุกอย่างในสายตาคนอื่น แต่ในสายตาคุณหรือในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือไม่ไหวอย่าฝืน ไพ่ออกเดินทางค้นหาตามฝัน ไพ่เสาะแสวงหา เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่คืออยู่ด้วยกันมาจนเบื่อแล้ว คุยโอคุยกันมาจนเอื่อมละ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันจนไม่รู้จะปรับยังไงละ เพราะ มันจะมีใครบางคนนี่แหละ ไม่คุณก็คนคนนั้นแหละที่มีพฤติกรรมบางอย่างหรือนิสัยบางอย่างที่เอือมละอาเหมือนกันนะ คือขี้หึง ขี้หวง ขี้ประชด ขี้ประชัน ยอมไม่ได้ แพ้ไม่เป็น คือนิสัยอยากเอาชนะอยู่ตลอดเวลา แล้วมันเป็นอะไรที่สร้างแต่ปัญหาชวนแต่ทะเลาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฮปปี้ ต่อให้หล่อ ต่อให้รวย ต่อให้สวยเลิศขนาดไหนแต่นิสัยบางอย่างคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันรับไม่ได้แล้วว่าท้ายที่สุดก็ต่างคนต่างไปเนาะ คือยื้อก็เหมือนจะเหนื่อย เพราะว่าความรักอย่างเดียวมันมันคงไม่ช่วยอะไร ถ้ามันไม่เข้าใจกัน แล้วมันเห็นไม่ตรงกัน แล้วมันมีแต่ความอยากจะเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลา แล้วคนราศีพิจิกเป็นคนที่ตัวคุณเองก็เป็นคนพูดจาไม่ค่อยเพราะนะ แล้วแฟนคุณก็พูดจาไม่ค่อยเพราะ พอคนพูดจาไม่ค่อยดีต่อกันมาอยู่ด้วยกันมันมันเลยเกิดปัญหาบ่อย มันอาจจะเป็นปัญหาตรงนี้ตามมาก็ได้ หรือบางท่านบางคนอาจจะเจออะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ที่มันรู้สึกว่ามันใช่มากกว่า มันตอบโจทย์ มันเติมเต็มสำหรับคุณมากกว่า เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ในกรณีคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะ แต่คนราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้เบื่อ คือรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันแปลกใหม่เราจะสนใจ อะไรที่มันน่าสนใจในระยะแรกๆคุณจะเห่อมาก ถ้าพูดหยาบคายคือขี้ใหม่หมาหอมอะแต่คนราศีพิจิกเบื่อง่าย คือเป็นคนเบื่อง่ายอยู่กับอะไรได้ไม่นาน แล้วยิ่งใครมางี่เง่าเอาแต่ใจจุกจิกชอบประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย คนราศีพิจิกอะเป็นคนที่ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ เวลาเมาท์มอยคนอื่นเนี่ยเก่ง แต่เวลาใครมาเมาท์มอยเราอะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คุณหรืออยู่กับคุณแล้วมัน มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้ คนราศีพิจิกก็จะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันตอบโจทย์สำหรับตัวคุณจริงๆ คุณต้องการคนแบบไหนไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวคุณเอง ดังนั้น ความรวยเหรอ ความสวยเหรอ หรืออะไรกันแน่ที่มันรู้สึกใช่ สำหรับคนราศีพิจิกเนี่ยระหว่างความรัก ระหว่างความรวย ระหว่างความสวยหรือความดีอ่ะ มันไม่ใช่เลย คนราศีพิจิกต้องการคนที่ใช่มากกว่า มันมีความเป็นวัยรุ่นน่ะ ระหว่างคนที่รักกับคนที่ใช่ ฉันขอเลือกคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าคนโสดชาวราศีพิจิก ไอ้ที่มันมีเข้ามาเนี่ย ถ้ามันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่ ฉันก็ยังต้องเดินทางค้นหาต่อไป ไพ่ยังไม่ได้บอกว่าจะลงเอยนะ ก็เรื่อยๆมาเรียงๆไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ไพ่บอกแล้วนะ อยู่ไม่ไหวก็ไปค่ะ คนที่อดทน คนที่พยายาม คนที่ทำทุกอย่างทุกวิถีทางแล้ว ทำจนเบื่อ ทำจนจะอ้วกอะ ทำจนเอื่อมแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ท้ายที่สุดอะ เขา ขอใช้คำนี้ได้ไหม ก็เราแค่คนคุยอะ ทำทุกอย่างเหมือนเป็นแฟนน่ะ แต่ แต่ไม่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเหมือนคนอื่นน่ะ คือเขาคิดกับเราแค่คนคุยอะ หรือหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างในตัวเราแค่นั้นเอง แล้วพอวันหนึ่งที่เขาเจอคนอื่นน่ะ เขาก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอะ แล้วฉันก็รอไง หัวใจคนรอ รอแล้วรออีก รอแล้วรอเก้อ คนรออ่ะ มันก็มีความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้ว แล้วรอมาตลอด ทุ่มเทอะไรมาตลอด ตอนนี้เหมือนเริ่มกลับมาย้อนคิด เริ่มมาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ฉันทำไป ฉันได้อะไรกลับมา เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้อะไรกลับมาแล้วเสียเวลาเปล่า bye bye เลิศเลอ perfect ขนาดไหน มันหน้ามันตาไม่ตอบโจทย์ หรือเห็นฉันเป็นของตาย ชาวราศีพิจิกขอ bye bye ก่อนนะจ๊ะนะ รักตัวเองให้มากๆ ส้มมาเป็นกำลังใจให้ ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ เสริมดวงของความรัก ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็พยายามถวายมีดโกน ถวายของมีคม กรรไกร เข็มด้าย หรือมีดต่างๆ ถวายพระ ถวายวัดมีดโกนน่ะ พระต้องได้ใช้ ใครที่ยังตัดใจอะไรไม่ได้ พยายามถวายพระ ทำบุญด้วยของมีคม และเสริมดวงด้วยการไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จกับความรักครั้งใหม่เนาะ เป็นกำลังใจให้กัน สนใจดูดวงทักแชทมานะคะ สนใจจุดเทียนบูชาวันที่แปดพฤษภาคมนี้ ทำพิธีครั้งเดียววันเดียว ทักแชทมาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ